ครับ
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร วันนี้ผม ได้มาที่นี่ครับ หมู่ที่เจ็ด ตำบลขุนกระทิงอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร เพื่อมาดูแลมาให้เห็นว่า
อืม
พี่น้องเกษตรกรผู้นี้ ท่านได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานมาเป็นระยะเวลาหนึ่งปีเข้าปีที่สอง
อืม
แล้วท่านก็สามารถเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะทุเรียนพันหมอนทอง
อืม
ให้เกิดการที่เรียกว่าจากการทำสารแล้วไม่ติดดอกออกผล ปรากฏว่าใช้คู่หูไป
อืม
แล้วเกิดความอัศจรรย์ใจ ว่ามันติดดอกออกผลครับท่านประธานครับ
นั่นน่ะสิ
อ่า
ก็เป็นเป็นโอกาสดีได้มาเยี่ยมเกษตรกร
ครับผม
ชาวสวนทุเรียนแล้วก็ได้ข่าวว่าท่านประสบปัญหา ขณะที่ทำสวนทุเรียนมายาวนานแล้วนะครับแล้วก็มีปัญหาทำให้ต้นทุเรียนอายุเหมือนจะไม่ยั่งยืนมีการออกดอกมีดอกออกผล
ครับ
ไม่เป็นไปตามปกติ
อ้าว
อ่านะก็
ครับงั้นเรางี้ฮะ
อืม
เราไปเจอเขาเลยดีไหมครับ
ครับ
ไปฟังจากปากเขาเลย
เออก็มาดูว่ามันเป็นยังไงแล้วมันเรามาใช้ผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเป็นยังไง
ครับ ครับผม
มันแล้วพอใจตรงไหน
อือฮึ
แล้วแก้ปัญหาอะไรได้บ้าง
ครับ
อ่าอย่างนี้นะครับ
งั้นก็ขอเชิญท่านพี่น้องเกษตรกรได้ไปดูกันครับพร้อมแล้วไปเลยครับผมท่านประธาน
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับผมโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดี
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 ครับท่านประธาน
ครับท่านประธานครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องเกษตรกรครับ มาแล้วมาเจอแล้วนี่แหละครับผมอยากเรียนถามก่อน เผอิญ ว่าเจ้าของสวนมีชื่อว่าอะไรครับ
ผมชำนาญเพ็ญวานิช
วานิชนะครับ
ครับผม
แล้วก็อีกท่านหนึ่งครับซึ่งเป็นผู้แนะนำ
อืม
อันนี้วัดโพธิพัฒน์ครับ
ครับผมได้เป็นผู้ที่มาแนะนำให้กับพี่ชำนาญ
ครับผมมาเป็นผู้แนะนำและที่ปรึกษาครับ
ที่ปรึกษาเลย พี่ชำนาญครับพี่ชำนาญเนี่ยได้ปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
พันหมอนทองครับผม
หมอนทองนะครับจำนวนทั้งหมดกี่ต้นกี่ไร่กันครับ
ประ ประมาณสองร้อยต้นประมาณสิบไร่ฮะ
สองร้อย สิบไร่
อืม
แล้วเขายังไงเขามาแนะนำอะไรเราบ้างครับ
เขานำให้ใช้คู่หู
อืม
เพราะว่ามันมีปัญหาที่ว่าเราฉีดสารแล้วมันไม่ออกดอกเลยก็คุณแพทย์เขาแนะนำว่าลองใช้คู่หูดูว่า
คู่หู
อืม
จะออกหรือไม่มันก็ออกประสบความสำเร็จว่าออกดี
ใช้มาตอนเริ่มต้นใช้เมื่อไหร่ครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ครับแล้วก็มามาปีนี้
นี่ก็เข้าปีที่สองมาเถอะ
ไปที่ไปที่สองปีที่สอง
ปีที่สองครับตอนที่เข้ามาครั้งแรกนั้นนะครับ
อืม
ต้นทุเรียนของเรานะ่ะอายุประมาณ
ประมาณแปดประมาณแปดปีเศษ
แปดปีเศษๆตอนนั้นปัญหาหลักของสวนเราก็คือเรื่องเดียว
ครับผม
ที่ว่าฉีดสารแล้วมันไม่ออกดอก
มันไม่ครับผม
นี่คือปัญหาเลย
ครับ
เรื่องโรคเรื่องภัยอะไรมีไหมครับ
ก็มีพวกนี้มีพวกเพี้ยไก่แจ้พวกไก่แจ้ที่ว่าพอยอดอ่อนมันจะมีเพี้ยไก่แจ้แล้วก็มีพวกไอ้ไรแดง
เพี้ยไก่ ฮะ
พอที่ว่ามันไอ้กาใบแก่เต็มที่ ใบใบจะร่วง มันจะมันจะมาอาศัยกินไอ้พวกกินน้ำเลี้ยงของไอ้พวกใบแก่
อ่า ครับ
ใช่
อืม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 
พอหลังจากนั้น ก็เป็นพวกไอ้กาเพลี้ยไฟ
อ่า
เพลี้ยไฟนี่ก็มันมาเกี่ยวกับว่ามันจะดูดพวกน้ำเลี้ยงไอ้พวกไอ้ดอกไอ้ที่ออกออกใหม่อะไรแบบนี้ฮะเริ่มเริ่มจะมาอาศัยกินพวก ไอ้กาน้ำเลี้ยงพวกไอ้กาพอเป็นลูกพอมันแหวงหรือว่าพอเริ่ม ดอกจะเริ่มจะบาน
ครับ
จะต้องใช้พวกไอ้ยาฆ่าแมลงพวกไอ้เพลี้ยไฟ
ครับ
ครับ
อืมนั่นคือเรื่องเกี่ยวกับเพี้ย
ครับพี่ฮะ
เพี้ยนี่จะมาหลักเลยที่พูดถึงนี่นะฮะ
ครับครับพี่ครับผม
เอาที่นี่ก็แปลกนะครับพี่อนิวัฒน์ผมถามนิดนึงทำไมที่นี่ถึงเพี้ยไฟรุนแรงมาก
คือพันนี้ครับในถ้ำสิงห์เนี่ยในตำบลแถว
อืม
ขุนกระทิงถ้ำสิงห์เนี่ยเขาปลูกทุเรียนจำนวนมาก
ครับ
ทีนี้เรื่องโรคเรื่องแมลงมันจะมาก
อืม
มันจะมากเป็นพิเศษที่นี่เขาฉีดยาต้องบวกยาทั้งนั้น
อ๋อ
ไม่ว่ายาหนอนยาแมลงต้องบวกถ้าไม่บวกมันเอาไม่อยู่
เหรอครับ คือต้องบวกทุกอันเลยเป็นสองเท่า
ทุกอันถ้าไม่ สองเท่าถ้าไม่บวกไม่อยู่ครับ
ไม่อยู่
ครับ
เพราะนี่ดูแล้วตอนนั้นกังวลมากเลย และตอนที่ผ่านมานะระยะเวลาที่ผ่านมา แปดเก้า ปีเนี่ยนะครับ ก็มีกับเรื่องนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับปัญหาเรื่องอันนี้หนอนทุเรียนว่าตอนที่ว่าเราอ่าลูก ลูกเนี่ยพอเริ่มแบบว่ามันเหมือนมันไข่ฝากไว้นะฮะพอเรากล้าจะตัดได้เป็นตัวหนอนตัวหนอนอยู่ข้างในบางทีหล่นโป๊ะเดียวเอากระจายข้างในเน่าหมดแล้วแต่หนอนที่เนี่ยหนอนนี่คือว่าจะมากทีเดียวฮะมีทุกสวนเรื่องหนอนเนี่ยเป็น
อ๋อเหรอฮะ
อืม
พอสมมติว่าพอเราตัดปั๊บบางทีเป็นพอเราฉีดยาก็จะเป็นไอ้หนอนไอ้หนอนแห้งมันตายไปถ้าหนอนเปียกคือตัวมันอยู่ข้างในมันจะมีสองอย่างหนอนเปียกหนอนแห้งทุเรียนเนี้ย แล้วก็ ไอ้บีไอ้พวกไอ้กา อ่าพวกไอ้ เพลี้ยเพลี้ยแป้งอันนี้มันทำให้ลูกจะมีเช่นว่าทำให้ลูกดำ
ลาดำ
ลูกขาวดาดำมันจะไม่สวยขายไม่ได้ราคา นะบางทีก็ที่ว่าเป็นไอ้พวกไอ้กาเพลี้ยเพลี้ยไฟทำให้หนามหนามติด
น้ำติดที่หัว
นะอ่าตัวนี้เราเคยต้องต้องต้องรักษาตัวนี้ด้วย
โอ้โห
อันนี้ตอนนี้มันแค่ว่าต้นต้นทุนหนัก แต่เราก็ได้ดีแต่ก็คิดแล้วก็ไม่ขาดทุนนะ
อืม
ไม่ขาดทุน
นี่พอแย้มเรื่องต้นทุนมาพี่น้องเกษตรกรครับ
อืม
นี่มาเข้าทางเลยครับ ตอนที่ผ่านมานะ เจ็ดแปดปีที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอ พี่อนิวัฒน์เนี่ยนะครับ ตอนนั้นอ่ะใช้ต้นทุน สูง
ใช่ครับ
แล้วมาเปรียบกับหลังจากปีที่ผ่านมาเนี่ย มันลดลงไปเยอะไหมครับ
ก็ลดเยอะเพราะว่ายาเราก็ถูกลง
อืม
เราก็ใช้คือว่าใช้ปกติแต่ว่าแบบซื้อไอ้พวกยาเคมีต่างมันจะแพงแพงกว่ากันเยอะ
ครับ
อ่าแต่นี้มาพอใช้คู่หูนี้ลดต้นทุนหรือว่าไอ้ค่ายามันไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ
ฮะ
มันก็ถือว่าเราก็ประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้เยอะกันครับผม
ประหยัดถ้าบอกเป็นตัวเลขคร่าวๆเปรียบเทียบให้ผมฟังเนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
เราคิดไม่มากนะฮะปีประมาณสักสามแสนสมมติว่านะฮะ
หลังจากเริ่มใช้ที่พี่อนิวัฒน์มาแนะนำเราลดตรงนั้นมาเท่าไหร่ครับ
ตีว่าประมาณประมาณละแสนนะฮะลดได้เยอะฮะ
ทุกครั้งที่เราใช้มาคือสามแสน
ประมาณสามแสน
ปีนี้ลงไปเหลือสองแสน
ประมาณประมาณประมาณแสนเศษๆนะแสนห้าได้
ก็ครึ่งหนึ่งเลยว่างั้นเถอะ
ครับครึ่งนึงฮะ
อืม
ก็ใช้เงินแค่อีกแสนห้าเอง
ได้ ครับผม
ก็เรียกว่าปีที่ผ่านมาลดอย่างน้อยมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมาอีกแสนห้า
ครับผมครับผม
ถูกไหมครับถามเรื่องต้นเลย ที่มาติดใจเพราะเรื่องของการทำสารนะครับ ทุกปีที่ทำสารนะ มันเป็นยังไงครับ ตอนล่วงหน้ามานะเมื่อเจ็ดปีที่ก่อนนะ
การที่เราทำสารนะ
ครับแล้วมันออกตามปกติไหมหรือว่าต้องเพิ่มสารเข้าไปอะไร
คือคือคือตอนแรกเราใช้ มันมันเราใช้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอชอบเซนไม่ออกเราเพิ่มเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับก็ต้นทุนก็สูงขึ้นอีกราคาจะต่างขึ้น
ครับ อ่าฮะ
แต่ฉันว่าเราเอ่อคือว่าตอนเมื่อก่อนเราใช้สิบห้าพอสิบห้าไม่ออกคือว่าใช้สองครั้งครั้งแรกไม่ออกหลังก็ใช้มาอีกเลยเอามาเป็นยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
อ่า อืม
คือพันนี้การวางสารเนี่ย ครั้งแรกถ้าเราวาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกส่วนมากก็จะเพิ่ม ยี่สิบห้า กลายเป็นว่า สิบห้าบวกยี่สิบห้า ก็เป็น สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ซึ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุเรียนอายุขนาดนี้มันไม่เหมาะ มันจะทำให้ต้นตายได้ วาง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวพอ
อืม
แต่ว่าต้องให้ใบนี้พร้อม ใบพร้อมต้นพร้อม
อืม ครับ
แล้วก็ปุ๋ยที่ใส่ไว้พร้อมแล้วก็สาด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันไม่ออก
อืม
ก็ต้องยอมแต่ถ้าส่วนมากถ้ำสิงจะไม่พนันไม่ออกเหรอเติมไปเลยอีก ยี่สิบห้าเป็นสี่สิบ ไม่ออกอีกเหรอเอาอีกสามสิบหรือห้าสิบไปเลย
โอ้ อ๋อ
ครับ
ก็เท่ากับเพิ่มต้นทุนเข้าไป
เพิ่มต้นทุนทีนี้การวางสารครั้งสมมุติว่า สองหมื่น
ครับ
พอทีที่สองซ้ำอีก สี่หมื่น
ครับ
ไม่ออกทีที่สามทีนี้ซ้ำเป็นแสน
ทุ่มกันอย่างนั้นเลย
ครับแต่ถ้าออกขึ้นมาก็คือ
คุ้ม
หลุดรวย
คุ้ม <laughs> คุ้ม
อ๋อก็หมายความว่ามันมีต้นฉบับที่ทำอย่างนั้นแล้ว
อืม
ใช่
เขาประสบความสำเร็จ
ใช่
สำเร็จในแบบนั้นนะในแบบการทำสารเพิ่มขึ้นนะ
แบบ ครับแบบโหดอะ
แบบโอ้โห
แต่มันอยู่ที่นี้ด้วยฮะอยู่ที่ดินฟ้าอากาศด้วย
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราฉีดสารแล้วฝนตกทั้งไม่ได้เว้นระยะเลยมันก็ไม่ออก
ใช่
มันมาอยู่ที่จังหวะดินฟ้าอากาศด้วยถ้าเกิดว่ามันช่วงแล้งสักประมาณสิบห้าวัน
อ่า
ก็น่าจะออกมันฮะ
นี่พี่น้องเกษตรกรครับ เผอิญมันเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศแล้วมันก็มาเกี่ยวข้องกับเวอร์แพนเวอร์แพนกับโจซาน
ใช่
ว่าแม้ดินฟ้าอากาศจะแปรปรวน
ควร
ถูกไหมครับพี่อนิวัฒน์ได้
ใช่ แต่ฉีดไปแล้วมันออก
อ่า
อ่า
นี่ไงฮะแปลกไหมพี่ชำนาญว่าถูกไหม
แปลก
ใช่ครับผม
อืม
ไออันนั้นถ้าฝนตกมาเงินลงไปเป็นไงครับ
หาย
ละลายไปกับน้ำไปกับดินเลย
ละลาย ใช่
ใช่ครับ
แต่วันนี้พี่อนิวัฒน์ได้มาบอกว่าตัวนี้เป็นไงครับ
ออกแน่นอน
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 ครับผม
แล้วตอนนั้นพี่เชื่อมั่นขนาดไหนพี่ชำนาญเชื่อมั่นขนาดไหน
ก็เราต้องทดลอง
ทดลอง
ครับผม
ตอนแรกเอาตอนแรกเลยวันแรกที่พี่อนิวัฒน์มาบอก
ก็คือหมายว่า ไปที่แล้วเราใช้อยู่แล้ว แต่อาใช้อยู่แล้วแต่ว่าพอมาเป็นนี้น้องแนะนำอีกก็เอาอีก
ครับ
อ่าเพราะว่าเราก็แบบว่าเราใช้อยู่แล้วแต่ว่าใช้มันแบบมันไม่ได้ต่อเนื่อง
อืม
คือครั้งแรกอ่ะเขาคนคนในในในเขตถ้ำสิงห์หรือคนกันทิงเนี่ยเขายังไม่เชื่อมั่น
ครับ
ของเราเอามาใช้ปั๊บของเก่าเขาจะไม่ทิ้ง พอของเก่าหมดแล้วทีนี้ก็จะใช้ของเราร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็ซื้อมาเติมทีละครั้งฉีดทีละครั้งทีละครั้ง แต่ตัวนี้ก็จะซื้อไปเลย
อ๋อผมเข้าใจละเพอเอิญเราก็ตุนของเดิมไว้เยอะ
ใช่
ใช่เยอะฮะเยอะนี่ตัวนี้
นะฮะ
ถูกไหมครับ
เยอะเยอะเยอะฮะเพราะว่าเราซื้อทีเยอะเราไม่ต้องซื้อบ่อย
อืม ครับ ครับ
ตุนพอดีน้องก็มาแนะนำเราก็ต้องใช้ของเราบ้างอันนี้บ้างคือว่าเราเราเหมือนว่าเราสลับกันอ่า
อ่า อ๋อ ยังไม่ทิ้งของ
อืม
เราจะไม่ถึง
เก่า
โอ้โหมันก็มูลค่าเนาะ
ของเก่า ใช่ครับ
เราซื้อมาแพงเนาะ
ใช่
ของเรานี่ความปลอดภัยเป็นยังไงความนึกถึงความปลอดภัย
นะฮะ อ่า คือคือตัวนี้คือว่ามันมันไม่เป็นไอ้เป็นไอ้พวกไอ้กาคนใช้คนฉีดมันก็